โอเค พอดีวันนี้มีวาระสภาพลเมืองเชียงใหม่นะครั้งที่2หัวข้อเป็นเรื่องสิทธิ การเดินทางและระบบการเดินทางที่ดีกว่าของคนเชียงใหม่ นะฮะ ก็หัวข้อน่าสนใจมากเลยแต่พอดีวันนี้ไม่ได้อยู่เชียงใหม่ก็เลยไม่ได้เข้าร่วมแล้วก็ มาตามฟังเอาตอนหลังนะฮะ วิทยากรเนี่ยเท่าที่ตามฟังเนี่ยเขาก็จะพูดหลักๆเนี่ยเป็นเรื่อง ขนส่งสาธารณะในเชียงใหม่เนะหลักๆก็พวกรถเมล์เหลืองเมล์เขียวเมล์ขาวที่แต่ก่อนมันเคยมีเนี่ยเหมือนตอนนี้ก็หายไปแล้วก็พูดเรื่อง RTC อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ มี วิทยากรบางคนก็พูดเรื่องแผน Master Plan นะแผนแม่บทการพัฒนาระบบรางนู่นนี่นั่นในเชียงใหม่นะ งบก็ 30,000 กว่าล้านบาทอะไรพวกนี้นะฮะซึ่งก็ศึกษามานานแต่ว่ามันก็ไม่ได้ถูกเคาะสักทีนะฮะ แล้วก็เหมือนช่วงหลังเขาก็จะเปิดให้แต่ละคนที่เข้าร่วมประชุมนะก็แลกเปลี่ยนกันว่า เรื่องประเด็นขนส่งสาธารณะในเชียงใหม่เนี่ยสิทธิการเดินทางของคนในเชียงใหม่เนี่ยมัน ควรจะมีทิศทางยังไงอะไรเป็นปัญหานะ แต่เผอิญว่า เท่าที่ฟังมาเนี่ยมันไม่มีประเด็น2ประเด็นที่สำคัญมากที่ต้องพูดถึง นะฮะเวลาเราพูดถึงเรื่องการขนส่งในตัวเมืองนะในเขตหนาแน่นเนี่ย2ประเด็นนี้ไม่พูดถึงมันก็จะดูแปลกๆหนึ่งก็คือเรื่อง การใช้ที่ดิน แล้วก็อย่างที่2ก็คือเรื่องการคิดราคาที่เป็นธรรมกับคนใช้ รถยนต์ส่วนตัวในเขตเมือง นะ โดยส่วนใหญ่ที่เราคุยกันเนี่ยเรื่องขนส่งสาธารณะเนี่ยมันก็จะพูดเชิงเทคนิคซะเยอะนะว่า ต้องมีเส้นทางไหนนะต้องราคาเท่าไหร่บ้างต้องถี่แค่ไหนต้องใช้เทคโนโลยีอะไรต้องเปลี่ยนรถแดงเป็น EV นู่นนี่นั่นเนอะคือมันเป็นการพูดในเชิงที่ว่าจะทำยังไงให้ขนส่งสาธารณะมันสะดวกรถเมล์มันสะดวกรถสองแถวมันสะดวกนะ เพราะว่าทุกคนก็ยอมรับว่าสุดท้ายคนมันก็ตัดสินใจอยู่บนพื้นฐานของความสะดวกนะ โอเคในแง่หนึ่งอ่ะขานั้นก็ต้องทำแต่ว่าอีกขาหนึ่งที่สำคัญก็คือ เรื่องการมองภาพใหญ่ว่า ดีมานในการเดินทางอ่ะก็ควรจะต้องโดนจัดการด้วยนะฮะคือหมายถึงว่าต่อให้เรามีระบบรางที่ดีระบบรถเมล์ที่ดีนะแต่ว่า วันวันหนึ่งคนต้องเดินทาง40 กิโลเมตรไปกลับเพื่อไปทำงานเพื่อไปใช้บริการสาธารณะเนี่ย คือต่อให้มีระบบรางที่ดีที่ครอบคลุมคนก็ยังใช้เวลาเดินทางมากเกินไปอยู่ดีนะ กับอย่างที่สองก็คือ เราพยายามยกระดับความสบายของขนส่งสาธารณะแต่ไม่เคยพูดถึงว่าจะทำยังไงให้คนขับรถน้อยลง ทำให้คนขับรถรู้สึกไม่สบายมากขึ้นคือมัน ในขณะที่เราพยายามเพิ่มขาหนึ่งอ่ะอีกขาหนึ่งเราไม่พยายามลดมาด้วยเนี่ยมันทำยังไงให้มันให้ขนส่งสาธารณะมันสบายเท่า รถยนต์ส่วนตัวเนี่ยมันก็ลำบากอยู่ นะ ทีนี้มาพูดประเด็นแรกก่อนว่าทำไมเรื่องการใช้ที่ดินหรือว่าเรื่อง ที่อยู่อาศัยมันถึงสำคัญนะเพราะว่า จริงๆเนี่ย ในเขตตัวเมืองเนี่ยมันควรจะเป็นเขตที่อยู่อาศัยหนาแน่นเนี่ยเพราะว่า พื้นที่เรามีจำกัดนะแล้วก็แหล่งงานพวกบริการสาธารณะโรงเรียนโรงพยาบาลศูนย์ช้อปปิ้งการค้าอะไรเงี้ย มันก็ควรจะอยู่ในมันอยู่ในเมืองเป็นหลักนะในเขตเมืองที่มันหนาแน่นมีคนเยอะมีกิจกรรมทางเศรษฐกิจเยอะนะฮะ แต่ว่าสภาพการพัฒนาเมืองทุกเมืองของประเทศไทยที่กำลังโตไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพเชียงใหม่ หาดใหญ่ขอนแก่นทั้งหลายนะคือมันเป็นการโต ที่มันแผ่ขยายออกไปนะคือเชียงใหม่เนี่ย ผ่านการพัฒนาใหญ่ๆมาแล้วหลายครั้งนะ ซึ่งครั้งหลังๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องซีเกมเรื่อง งานพืชสวนโลกนะซึ่ง ผ่านมาช่วงกิจกรรมนั้นเกิดขึ้นน่ะพวกที่ดินในเมืองอะไรพวกนี้มันก็ ราคาขึ้นนะพร้อมกับโครงสร้างพื้นฐานทั้งศูนย์ประชุมเนะว่าเรื่องถนนเส้นใหม่ที่ตัดออกมานะ มันทำให้ราคาขึ้น แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันมีหมู่บ้านจัดสรรเกิดขึ้นเยอะ นะในรอบนอกในเขตที่แต่ก่อนเป็นทุ่งนาเป็นป่า เป็นสวนเป็นไร่เนี่ยมันก็ถูกเปลี่ยนสภาพให้กลายเป็น ที่อยู่อาศัยหนาแน่นต่ำเป็นบ้านเดี่ยว Single Home Family ซะหมดเลยนะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะตั้งอยู่ห่างออกไปแบบเลยซูเปอร์ไฮเวย์ออกไปชัวร์ๆเนี่ยไปวงแหวนรอบ2รอบ3ด้วยซ้ำใช่ไหมฮะแล้วคนที่อยู่โซนนั้นน่ะ ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องขับรถนะ เพราะฉะนั้น เรื่องการสร้างที่อยู่อาศัยเนี่ยที่เรา ไม่ได้สนับสนุนให้การมีการสร้างที่อยู่อาศัยความหนาแน่นปานกลางถึงหนาแน่นสูงในเมืองเนี่ยมันผลักให้คน ที่อยากได้พื้นที่ที่เป็นส่วนตัวในระดับหนึ่งนะต้องออกไปอยู่นอกเมืองอยากได้บ้านอยากได้ห้องที่แบบ ไม่ต้องใหญ่มากสมมติว่าเป็นพื้นที่จากคอนโดที่แบบ28 30ตารางเมตรเนี่ยอยากได้สัก60 70ตารางเมตรเนี่ยตัวเลือกมันก็น้อยมากๆนะมันก็จะกลายเป็นอพาร์ตเมนต์เก่าๆอายุเยอะทั้งนั้นคือมันไม่มี กลไกอะไรที่มันกระตุ้นให้พวก land developer พวกนักพัฒนาอสังหาสร้างhousing ในขนาดกลางที่แบบอยู่กันได้สัก 3-4 คนแบบเป็น เขาเรียกว่าครอบครัวเดี่ยวอย่างเงี้ย มันไม่มีนะคนจะมีลูกมีครอบครัวทำไงอ่ะคืออยู่คอนโดก็ไม่ได้ก็ต้องย้ายออกไปอยู่หมู่บ้านจัดสรรนะ แล้วที่ยิ่งเป็นอย่างเงี้ยยิ่งทุกคนกระจายออกไปอยู่นอกเมืองอ่ะ โดยเฉพาะคนที่เคยอยู่ในเมืองก่อนนะเป็นคนเชียงใหม่แท้ๆเนี่ย ไม่อยู่ในเมืองแล้วตัดสินใจขายบ้านตัวเองทิ้งที่เคยอยู่ในเมืองหรือว่าปล่อยให้ สินทรัพย์ตัวเองเนี่ยอสังหาตัวเองที่อยู่ในเมืองปล่อยเช่าไปเนี่ยให้กับคนข้างนอกที่เข้ามาทำธุรกิจเนี่ย สิ่งเกิดขึ้นก็คือเมืองข้างในมันเสื่อมโทรมมันร้างขึ้นเรื่อยๆมันไม่มีใครอยู่จริงๆอ่ะนะมันไม่ใช่ mixed use แบบ การเป็น mixed use ของพื้นที่มันเริ่มน้อยลงเนี่ยกลายว่าโซนหนึ่งกลายเป็นโซนค้าขายอย่างเดียวโซนหนึ่งกลายเป็นโซนที่อยู่อาศัยอย่างเดียวซึ่งโซนที่อยู่อาศัยไปอยู่นอกเมืองโซนค้าขายอยู่ในเมือง โรงเรียนอยู่อีกทิศหนึ่งสิ่งที่คนต้องทำก็คือคนต้องขับรถนะแล้วก็ใช้ ใช้มีดีมานในการเดินทางเยอะนั่นเอง นะซึ่งนอกจากเรื่องว่าคนต้องเดินทางเยอะเนี่ยจากการใช้ที่ดินในลักษณะที่แบบมันไม่ได้ผสมผสานเนี่ยมีการแบ่งโซนชัดเจนเนี่ย มันยังทำให้เรา เกิดการเปลี่ยนแปลงการใช้ที่ดินจากพื้นที่ที่เคย เป็นแหล่งของความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยเป็นแหล่งที่เคยมีพวกไบโอแมสกักเก็บคาร์บอนได้เนี่ยมันก็ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นคอนกรีตทั้งนั้นนะ คือมันมีผลกระทบอีกเยอะนอกจากแค่เรื่องการเดินทางเนี่ยแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนั่นแหละสภาพคือรถติดเหมือนกรุงเทพเลยนะ พอคนย้ายไปอยู่ชานเมืองมากๆโดยที่ความเจริญแหล่งงานทุกอย่างเนี่ยมันยังอยู่ในเมืองเนี่ย สุดท้ายคนก็ขับรถเข้ามาแล้วพื้นที่เมืองมันมีแค่นั้นยังไงรถก็ติดนะ เพราะฉะนั้นคือ อันนี้คือประเด็นหนึ่งเลยก็คือเรื่องการใช้ที่ดินน่ะคือยังไงเราก็ต้องพูดถึงการสร้างกลไกที่ทำให้การ พัฒนาที่อยู่อาศัยใหม่ๆในเมืองอ่ะมันเกิดขึ้นเป็นที่อยู่อาศัยที่ไม่ใช่แค่แบบคอนโดที่หั่นให้ห้องมันซอยเล็กลงเรื่อยๆอ่ะ มันต้องเป็นอะไรที่มันตอบโจทย์คน ที่มีความต้องการหลากหลายมากกว่านี้นะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องการลดความสะดวกสบายของคนใช้รถยนต์ส่วนตัวนะคือ เรื่องนี้ ไม่มีใครพูดถึงแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องยากที่ทุกคนจะพูดถึงมันเพราะว่ามันจะมีแรงต้านแน่นอนนะเพราะว่าตอนนี้ ทุกคนในเชียงใหม่เนะแทบจะไม่มีใครไม่มีรถส่วนตัวอย่างน้อยก็ต้องมี รถเครื่องรถมอเตอร์ไซค์นะไม่งั้นก็ใช้ชีวิตอยู่ไม่ได้ นะนอกจากจะอยู่แบบใจกลางเมืองจริงๆแล้วแบบ ขี่จักรยานเดินไปได้เงี้ยคนก็ไม่ค่อยขี่จักรยานอาจจะเดินไปนะแบบที่ทำงานอยู่ห่างไป100 เมตรอย่างเงี้ยนะแต่มันน้อยนะ เพราะฉะนั้นยังไงคือตอนนี้คนใช้รถส่วนตัวกันเยอะแล้วจะทำยังไงให้คนเลิกใช้รถส่วนตัวที่ตัดสินใจซื้อแล้วอ่ะแล้วกว่าจะผ่อนหมดก็กี่ปี 5-6 ปีนะ แล้วสมมติซื้อมาแล้วบอกว่าให้มีขนส่งสาธารณะเนี่ยมาใช้สิ คือมันมีค่าเสียโอกาสถูกไหมคือคนรถซื้อมาแล้วก็ต้องผ่อนมันก็ต้องใช้คนก็ต้องคิดอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้น จริงๆอ่ะเรื่องการใช้รถอ่ะในพื้นที่เมืองอ่ะมันควรจะถูกจำกัดนะเพราะว่าถนนในเมืองมันน้อยมากอ่ะถนนในเมืองเชียงใหม่มีแค่ประมาณแบบ 6-7% ของพื้นที่เมืองซึ่งมันน้อยมากๆเมื่อเทียบกับ ค่ามาตรฐานของเมืองสมัยใหม่ที่แบบมี20กว่าเปอร์เซ็นต์ 30% อย่างเงี้ย คือเพราะฉะนั้นมันไม่มีทางอื่นอ่ะนอกจากว่าถ้าเราอยากให้เชียงใหม่เดินได้ขี่จักรยานได้เราก็ต้องเอาพื้นที่ถนนที่มันมีอยู่จำกัดอ่ะที่ตอนนี้เป็นของรถยนต์สัก 90 95% ให้กลับมาเป็นของคนเดินกับจักรยานเพราะฉะนั้นการที่เราต้องมีการจำกัด ให้รถเข้าเมืองได้น้อยกว่านี้ ซึ่งกลไกมันก็มีหนึ่งก็คือเรื่องการ คิด congestion fee ภาษีรถติดนะ ซึ่งกรุงเทพก็มีการพูดถึงอยู่ใช่ไหมแต่ว่าคนเชียงใหม่ก็จะ บอกว่าเฮ้ยไม่ได้เพราะว่าเชียงใหม่ไม่มีขนส่งสาธารณะนะแต่จริงๆมันต้องทำคู่กันนะเราต้อง discourage เราต้อง ไม่จูงใจให้คนขับรถเข้ามากับทำให้ขนส่งสาธารณะดีขึ้น อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องการ คิด ราคาที่จอดรถให้ถูกต้องตอนนี้ปัญหาคือที่คนขับรถเข้ามาเพราะคนรู้ว่าเขาจะมีที่จอด หนึ่งก็คือจอดฟรีเลยนะจอดข้างทางนะจอดบนฟุตบาทจอดที่ที่คนเดินนะ กับอย่างที่สองคือ ที่จอดรถลานจอดรถเนี่ยมันก็ยังราคาถูกแสนถูกนะ คือ ราคาของการขับรถหนึ่งครั้งอ่ะมันไม่สะท้อนต้นทุนที่คนทั้งสังคมต้องแบกรับจริงๆอ่ะถูกไหมคนจะคิดว่าขับรถหนึ่งครั้งเสียเงินอะไรบ้างก็เสียค่าน้ำมัน จบแต่จริงๆมันมีอะไรบ้างค่าถนนก็เสื่อมนะมลภาวะทางอากาศที่คนที่ไม่ได้ใช้รถอ่ะคนเดินขี่จักรยานอย่างเงี้ยก็ต้องสูดดมเข้าไปนะ มีเรื่องมลภาวะทางเสียงนะ ที่จริงๆก็หนักหนานะคือไม่ว่าจะเสียงเครื่องยนต์เองกับเสียงยางนะเวลารถวิ่งเร็วๆเนี่ยยางมันเสียงดังมากนะ กับเรื่องความปลอดภัยทางถนนอันนี้อีกเรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการแย่งใช้ที่ดิน ในเมืองที่มีจำกัดมากๆนะ เช่นการขับรถเข้ามาแล้วต้องสร้างที่ต้องใช้ที่จอดรถลานจอดรถอะใจกลางเมืองเงี้ยสมมติในคูเมืองมีลานจอดรถใหญ่ๆนะซึ่งก็มีอยู่นะ คือ คิดดูว่าพื้นที่ในคูเมือง ที่กำลังเป็นลานจอดรถอะมันอาจจะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็น อาจจะเป็นแบบทาวน์เฮาส์ใหม่ใช่ไหมหรือว่าเป็นที่อยู่อาศัยใหม่ทำให้คนมาอยู่ในเมืองได้มากขึ้นนะแต่ว่าพอมันถูก save ให้กลายเป็นที่จอดรถอย่างเดียวเนี่ยมันกลายเป็นว่าที่พื้นที่ตรงนั้นก็ไม่ได้ถูกใช้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ใช้เพื่อประโยชน์โดยรวมของสังคมนะเพราะฉะนั้นจริงการขับรถเข้ามาในเมืองอ่ะในพื้นที่ที่มันจำกัดจำเขี่ยขนาดนี้มันมีราคาที่ ไม่ถูกคิดเยอะมากนะแล้วคนที่แบกรับก็คือคนที่ไม่ได้ใช้รถเราจ่ายให้คนที่ใช้รถแทนนะ คือถ้าเราคิดราคาให้ถูกต้องเนี่ยคนมันจะคิดมากขึ้นถูกไหมว่ากรณีไหนที่เราควรจำเป็นต้องใช้รถจริงๆนะอย่างเช่นถ้าเราต้องขนของเราต้องย้ายของเยอะๆเนี่ยอ่ะเราก็จะใช้รถนะส่วนทริปไหนที่แบบ มาคนเดียวไม่ได้มีของติดมาเที่ยวเฉยๆเงี้ยก็ใช้ขนส่งสาธารณะแทนราคาถูกกว่านะ เพราะฉะนั้นจริงๆ2เรื่องนี้ ต้องพูดด้วยนะแต่ว่าเอาจริง2เรื่องนี้คือยากมากยากกว่า ยากไม่ได้ยากในเชิงเทคนิคอ่ะมันยากในเชิงการเมืองนะ ซึ่งการจะทำได้เนี่ย บอกตรงว่าเราต้องมีผู้นำทางการเมืองที่ เข้าใจมีวิสัยทัศน์แล้วก็ พร้อมชน นะ ซึ่งก็นั่นแหละมันเป็นกลไกที่เป็นสิ่งที่ต้องอาศัยกลไกทางการเมือง เชิงเทคนิคมันไม่มีอะไรแต่ว่า สิ่งที่ยากคือเรื่องการลงมือทำนี่แหละ นะก็ประมาณนี้ครับ